ไม่มีใครอยู่หรอก
อาจเป็นบ้านพักของนายพรานก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้ฤดูล่าสัตว์ก็ผ่านไปแล้ว ไม่มีใครอยู่แล้ว หิมะตกหนักเข้าไปดีกว่านะ
อืม
ดูดูแล้วน่าจะเป็นบ้านของนายพรานจริง ๆ ด้วย
ทำอะไรลูก
หิวแล้วเข้าไปทำของกินก่อนเลย
ถ้ายังไหวอยู่หลงเสียงน่าจะหิวแล้วล่ะ
โอ้ย
ข้าจะไปหาน้ำผึ้งให้เอง
อืม
เล่นดินน้ำมันเหรอ ฮะ
เรียน เล่นดินนั้น
ปั้นรูปอะไรว่ามันคุ้นๆนะเนี่ย
คุ้นๆบอก
อืม
หนูก็ไปดู
กอเตอร์กอเตอร์
รูปน้อย
ที่แรกก็ไม่รู้ว่าเยี่ยม
กอเตอร์กอเตอร์เว้ยกอเตอร์
รูปแม่น้อย
อาจจะสร้างปัญหาให้เราได้
กอเตอร์
ลงเสียงน่ารักนะ
อันนี้
เจ้าไม่ชอบนางเหรอ
คือพระ
อืม
พระน่ารัก
อ๋อปั้นพระเหรอ
น่ารักก็จริง
อืม
แต่เด็กคนนี้
ใช่
ไม่ใช่ลูกของเรา
ใส่ให้เจ้าตัวนี้เลยใส่ ให้มันเลย มันบอกว่าไม่อยากใส่พระ หนูก็ทำอันยาวๆให้มันเลย มันเชื่อไหมเนี่ยอันยาวๆเนี่ย ฮะ ใส่พระกัน นี่บางฝนก็ใส่พระนะ ถ้าไม่ใส่ใหม่จะกลายเป็นเปรตได้
อืม
บาปได้ ใส่แบบนี้
นี่แก้มใช่ไหม
ใส่แบบนี้ก็ได้ นี่พระ
เปลี่ยนเรื่อง ข้างนอกเหมือนมีชาวยุทธมา น่าจะมีวรยุทธ์สูง ข้าจะต้อนรับพวกเขา
อันนี้
ท่านพาหลงเสียงเข้าห้องแกล้งมา
จะเป็นพระสงฆ์ นี่